สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกับ TVB2 นะครับ
ไม่มีพื้นที่เสีย
เป็น soundbar นะครับ
ต้องทีวี3 ชั่วโมงแล้ว
จะเป็นรุ่นนี้นะครับ
โอ้วันที่ 10ไม่เอาอะไร
ตัว ซับวูเฟอร์
LG
เปิดติดนะครับ ไฟแต่กระพริบ
ไม่มีใช่ไหม
มีจอ
ส่วนตัว soundbar
R7 อ่ะ
เปิดไม่ติดนะครับ
เอาไปให้
ตรงนี้นะครับ
เห็นเขาพิมพ์ว่านำส่งไงแต่วันนั้นหยุดไง
กด เปิดไงก็ไม่ติดนะครับ แต่รุ่นนี้จะรื้อออกมาซ่อมยากอยู่นิดนึงนะครับ
มาให้พี่ยุทธ
ค่อนข้างต้อง ใช้ความระมัดระวังหน่อยนิดนึงนะครับ ตัว soundbar ตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ อาการไฟไม่เข้าอะไรเสีย
มันเฮ็ดไรน็อตด้วยนี่สามตัวนี่ แต่นั้นใส่น็อตที่เรา ตัว